สวัสดีครับ ผมชื่อนายทรงพลศรีสิทธิมงคล หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาศัลยภาพการแพทย์ ตอนนี้เป็นอาจารย์ผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนนักศาสตร์การแพทย์ งานวิจัยนะครับ บทบาทของ Microvascular Imaging ใช้ในการแยกรอยโรคลวงออกจากรอยโรคจริงในผู้ป่วยไขมันเกาะตับ เพื่อให้คุณหมอหรือว่านักศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ ใช้แยกรอยโรคลวงออกจากรอยโรคจริงได้นะครับ หลักสูตรนี้เป็นการ training ให้คนที่ไม่เป็นเข้ามาศึกษาต่อและทำให้เป็นขึ้นทำให้ช่วยคุณหมอรังสีแพทย์ได้ดีมากขึ้น ซึ่งเป็นอาชีพอนาคตที่มีความมั่นคงสูงครับ จึงเลือกมาศึกษาที่นี่ครับผมตั้งแต่ที่ผมเข้ามาศึกษาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จนถึงปฏิบัติงาน ได้รับความรู้ทางด้าน practical และทางด้าน education มากมายเลยครับ ซึ่งต่อยอดในการตรวจคนไข้ได้ดียิ่งขึ้น คือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถานที่บ่มเพาะนักศึกษาให้มีความรู้ทักษะกระบวนการต่างๆ พร้อมกับคุณธรรมที่ดีนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ทุกๆคนนำไปปฏิบัติต่อคนไข้อย่างเหมาะสม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนายอัครวัชชัยคำพาครับ จบจากสาขารังสีเทคนิค ปัจจุบันเป็นนักรังสีการแพทย์ปฏิบัติการสาขารังสีวินิจฉัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวปรินดาสิทธิกูลนะคะ จบจากคณะรังสีเทคนิค ปัจจุบันเป็นนักรังสีการแพทย์อยู่ที่สาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชค่ะ งานวิจัยนะคะก็จะทำเรื่องแบบจำลองปัญญาประดิษฐ์สำหรับคัดกรองโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โดยใช้ภาพ ซี ที Low Dose ค่ะ เพื่อช่วยรังสีแพทย์ในการวินิจฉัยภาพค่ะ
จากว่าตัวของสาขารังสีเทคนิคอะครับยังเป็นสาขาที่ยังเป็นขาดแคลนอยู่ในประเทศไทยครับอีกทั้งทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับได้มีการเปิดคณะนี้ขึ้น อีกทั้งยังให้ทุนการศึกษา รวมทั้งยังมีเทคโนโลยีที่สามารถเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีให้กับนักศึกษาได้ด้วยครับ
ความภาคภูมิใจที่ได้เรียนจากที่นี่นะคะ ก็คือในตอนเรียนเราได้จับเครื่องมือจริงๆ ได้ปฏิบัติจริง แล้วก็ความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์มาค่ะทำให้เราสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้จริงๆในการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเวทนีสันติสุนทรกุล จบการศึกษาจากหลักสูตรรังสีเทคนิค ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็ได้ศึกษาผลกระทบของการเตรียมภาพอัลตราซาวด์ต่อความถูกต้องของโมเดลการเรียนรู้เชิงลึกค่ะ ในการจำแนกรอยโรคในตับ เริ่มแรกค่ะสนใจรังสีเทคนิคค่ะ แล้วก็ได้ทำการศึกษาข้อมูลค่ะ พบว่าที่นี่มีเทคโนโลยีที่ดีค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนที่ครบครัน อาชีพนักรังสีเทคนิคนะคะ ยังขาดแคลนอยู่มากค่ะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้จบการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เพื่อไปเติมเต็มบุคลากรทางด้านนี้ให้กับประเทศชาติค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พิจักษณาสมัครเขการนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพค่ะ
ภูมินทร์พิรามาศนะครับวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพ ผลงานวิจัยที่โดดเด่นนะครับก็คือผลของการเปรียบเทียบของการออกกำลังกายแบบแรงต้าน ร่วมกับการจำกัดการไหลเวียนเลือดที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของการเดินและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในกลุ่มวัยผู้ใหญ่ เพื่อศึกษาผลของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อเกณฑ์การเดินของเรา
ตอนนี้นะคะทำงานอยู่ที่รักษาเวลเนสค่ะ เป็น Medical Retreat เป็น Fitness Instructor หรือว่าเป็นเทรนเนอร์ เราจะทำการตรวจประเมิน แล้วก็ดูเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็จะส่งต่อไปให้กับหมอ เพื่อที่จะหาวิธีนะคะในการช่วยรักษาเขาให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นเพราะว่านะครับสาขาเนี้ยเป็นที่แรกในประเทศไทยแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่มีซึ่งทำให้ผมนะครับอยากเรียนสาขานี้มากเลยครับผม
พอได้เรียนแล้วเราก็ได้วิชาความรู้ออกไปในการทำงานจริงๆค่ะ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการรักษาสุขภาพบุคคลอื่นๆที่เราต้องพบเจอในการทำงานจริงๆค่ะ
สวัสดีครับกับผมจ่าอากาศเอกธีรพงศ์ศรีวัง
กับผมจ่าอากาศเอกอนุรักษ์อินพินิจจบจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ต่อเนื่อง
ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศกรมแพทย์ทหารอากาศกองทัพอากาศดอนเมืองครับ
ในปัจจุบันนะครับภาวะโรคลมแดดเกิดเป็นความอันตรายมากนะครับในภารกิจฝึกทหาร เราจึงคิดค้นนะครับเป็นผ้าลดอุณหภูมิ ที่สามารถบรรจุเข้าไปในรถพยาบาลได้เพื่อลดอุณหภูมิเพื่อให้กำลังพลของเรานั้นปลอดภัยและก็ปฏิบัติภารกิจลุล่วงได้ครับเราจึงมาเพิ่มพูนความรู้และทักษะนะครับเพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อให้ กำลังพลและก็ประชาชนของเราได้ได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ทำให้มีความรู้นะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการปฏิบัติงานได้อย่างมากขึ้นนะครับ เพื่อให้มีระบบที่รวดเร็วนะครับ สะดวกและก็สามารถที่จะรับผู้ป่วยหรือว่ารับผู้บาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ